มาดูในเรื่องที่หลายคนเป็นกังวลในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ขณะที่คณะรัฐมนตรีเขาก็มีการเตรียมถกด่วนค่ะ เพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 วาระแห่งชาติและอาเซียนค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเตรียมข้อสั่งการเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่นหมอกควันและ PM 2.5 เพิ่มเติมในแต่ละกระทรวงและจะมีการหารือกับรัฐมนตรีเพื่อรับทราบรายงานและข้อสรุปรวมทั้งแนวทางปฏิบัติของทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับปัญหาและในวันที่ 29 มกราคม 2568 นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจะเชิญคณะกรรมการชุดใหญ่ประชุมเพื่อติดตามและกำหนดแนวทางเพิ่มเติมในการแก้ไขปัญหาและบรรเทาปัญหาฝุ่นควันโดยประเมินผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งในพื้นที่ต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ประสบผลสำเร็จในการแก้ปัญหาฝุ่นจะให้รายงานผลการปฏิบัติเพื่อเป็นต้นแบบในการแก้ไขต่อไปซึ่งได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือแล้วโดยเน้นย้ำมาตรการห้ามเผาการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขแล้ว 20 จังหวัดพร้อมแจกหน้ากากอนามัยให้ประชาชนและกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2568 เป็นต้นไป การจัดการฝุ่นละอองในเขตเมืองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมอบหมายให้กรุงเทพมหานครกรมการขนส่งทางบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยรายงานการดำเนินการและผลของการปฏิบัติรวมไปถึงการยกระดับการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ส่วนภูมิภาคคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจะพิจารณาและดำเนินการแก้ปัญหาไฟป่าในจังหวัดที่มีการเผาป่าและหมอกควันสูงอาทิจังหวัดลพบุรีชัยภูมิกาญจนบุรีนครสวรรค์และนครราชสีมาและจังหวัดอื่นๆส่วนจังหวัดที่มีผลสำเร็จในการแก้ปัญหาเช่นจังหวัดเชียงใหม่จะให้รายงานผลการปฏิบัติเพื่อเป็นต้นแบบในการแก้ไขต่อไปค่ะ